สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับมื้อนี้นะครับวันที่สองนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับรถมากมายเลยครับวันนี้ห้าสิบกว่าคันนะครับมีทั้งรถไถรถเกี่ยวแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงทางการเกษตรครบวงจรครับที่นี่นะครับที่เดิมนะครับร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีอยู่กับพี่นาทีนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่นาทีก็จะสตาร์ทนะครับอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับรถทุกคันนะครับเราขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นโรตารี่นะครับผานพรวนผานยกล่องผานขุดมันนะครับก็สามารถผ่อนได้ดาวได้นะครับฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับคันแรกเลยพี่นาทีรอแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้า เอ็กซ์ บี วัน ครับเปิดหัวหน้าปกนะครับวันนี้รถห้าสิบกว่าคันคันนี้ราคาเริ่มต้นที่ หกหมื่นห้าพัน บาทครับจะได้ตัวเปล่านะครับก็จะได้ตัวรถนะครับอย่างเดียวนะครับส่วนถ้าลูกค้าเอาหางตัดหญ้าด้วยนะครับตัวนี้ก็ เป็นหางตัดหญ้าขนาดหนึ่งเมตรนะครับก็จะอยู่ที่ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นคูโบต้าตัวนี้เป็น เอ็กซ์ บี วัน นะครับสิบสามแรงม้านะครับมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้นะครับจะเป็นคูโบต้านะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัทนะครับรุ่นนี้นะครับในคลิปนี้เข้ามาเพิ่มเติมสองคันเลยตัวนี้จะไม่มีเล่มนะครับตัวนี้จะไม่มีเล่มนะครับแต่ว่าแบตมันอ่อนนะครับถ้าเป็นราคาตามสภาพก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับได้อุปกรณ์สามชิ้นนะครับอ่ะมือกล้องพยายามแพนครับแพนรอบๆนะครับได้สามชิ้นก็โรตารี่ตัวนี้นะครับมันจะหมุนปั่นได้ปกติแต่ว่ามันน่าจะเป็นโซ่มันตกหรือมันหย่อนนะครับก็ถ้าตามสภาพจะไม่ได้เช็คให้นะครับแต่ว่าถ้ารวมเช็ครวมเก็บรวมเปลี่ยนถ่ายของเหลวก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับ เค อาร์ ที อ่าได้สามชิ้นนะครับใบดันหางและก็โรตารี่นะครับมาถัดมาครับไปคันนั้นก่อนลูกไปคันนี้ก่อนสาม สามสิบสี่แรงก่อน ค่อยๆกระโดดลูกได้เจ็บขาอ่ะมาดูคูโบต้านะครับตัวนี้เพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับก็เช็คเก็บงานเช็คของลงของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับตัวนี้เป็นสามสิบสี่แรงม้านะครับอ่าถามหากันเข้ามาเยอะครับถามหาเข้ามาเยอะตัวนี้นะครับ สามพันเก้าร้อย ชั่วโมงการทำงานนะครับถามหาเข้ามาเยอะนะครับก็ถ้าไม่เก็บสภาพนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ก็คือพวกนี้นะครับเครื่องผมฟิตให้แล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้แล้วแต่ว่าลูกค้าอยากได้สวยๆเก็บสีสวยๆนะครับแบบงามๆเลยนะครับแบบงามๆแบบแบบสีเจ็ดแบบนั้น ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสน บาทนะครับถ้าเก็บสีแบบเช็คได้สวยอ่ะไปดูโซลิดยี่สิบหกแรงม้าหามือกล้องเดินออกไปนิดนึง รถคันนี้สภาพใหม่ๆสวยๆเลยครับสองร้อยชั่วโมงนะครับ เป็นโซลิดนะครับ เอส ยี่สิบหก นะครับโซลิดยี่สิบหกแรงม้านะครับตัวนี้เป็นสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่รถอ่าสี่ล้อนะครับเป็นรถตระกูลเข้าล่องอ้อยนะครับสามสูบใครที่สนใจสภาพนะครับเนี่ยบอกเลยว่าคือจังรถใหม่มือหนึ่งแห้งๆเลยคันนี้ผู้ใดได้ไปบอกเลยว่าเหมือนรถใหม่มือหนึ่งนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับอ่าจะได้จัดโปรด้วยนะครับจัดโปรให้กับเซลล์เขาได้ไปจัดด้วยนะครับอ่ะอีกหนึ่งคันครับ คูโบต้านะครับ ตัวนี้ บี สองเจ็ดสี่ อ่า นิ่มๆ ยี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ รถ เก้าร้อย ชั่วโมงนะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สาม สูบนะ ตัวนี้เป็นรถเข้าร่องอ้อยนะครับ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ รถสภาพถือว่าสวยเลยครับ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใครได้ไปนะครับ คันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท บี สองเจ็ด ถัดมาครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับ ท่อลั่นทุ่งนะครับ ใครไม่อยากได้ท่อลั่นนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นท่อพักเงียบได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อดีของเขานะครับ ก็คือเป็นเกียร์ shuttle นะครับ เป็นโฉมสุดท้ายของรุ่น สามสิบหก แรงนะ ตัวนี้เป็นเสาเหลี่ยมนะครับ เป็นตัว เอส พี นะครับ เน้นย้ำว่าตัวนี้เป็นตัว เอส พี สามแสน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ใครสนใจจริงๆนะครับ มีส่วนลดให้ ห้าพัน สำหรับคันนี้ เช็คร้อยนะครับ ยางใหม่ สี่ เส้นของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ มาพร้อมด้านหน้าแล้วก็หางนะครับ ทุกคันจะได้ สอง ชิ้นนะครับ จะได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หาง ชุดท้ายเก็บงานใหม่ทั้งหมดนะครับ พวกน้ำมันเครื่องของเหลวเช็คเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับอ่ะมาชมอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหก ดี ที ครับ ตัวนี้เป็นเสากลมนะครับ เป็นเสากลมจะมีอยู่สองคันนะครับ เป็นเสากลมมีสองคัน ราคาเดียวกันนะ เอฟ ซี นะ จัดโปรอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ มีโปรให้ลดให้คันละ ห้าพัน นะครับ มาก่อนเลือกก่อนเลยนะครับ เหมือนกันสตาร์ทเครื่องลูก เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งระบบแล้วนะครับ อ่า ท่อลั่นๆทุ้มๆนะครับ คันผู้ใดบ่มักท่อดังเด้อนะครับเฮียเปลี่ยนให้เป็นท่อพักเงียบท่อแบบเดิมๆจากโรงงานได้นะครับ ผู้ใดที่สนใจอยากได้รถไปไว้ใช้งานนะครับ หรือว่าพี่น้องนะครับ ทางโซนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคตะวันออกส่งได้นะครับ อยากได้แบบเสียงเดิมๆนะครับ เราจัดให้ได้นะครับ ตัวนี้นะอ่ะสองแสนเก้าหมื่นห้าพันส่วนลดห้าพันบาทนะครับ มา ยันมา ยันมาสามสิบเก้าแรงม้า ตัวนี้พรีเมียมล้อทองนะครับ ราคาหน้าร้าน สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน วันนี้จัดโปรไปนะครับ รวมเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวไป สองแสนเจ็ดหมื่น บาทพอนะครับ ตัวนี้ อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบ สองเพลา โฟร์วิว ครับ ได้ด้านหน้านะครับ พร้อมกับหางเนาะ เหลือกี่คันแล้วพี่อัน เหลือ เหลืออยู่คันเดียว
เหลือคันเดียวคัน
อ่า เหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับ เหลืออยู่หนึ่งคันหรือสองคัน
คันเดียว
เหลืออยู่คันเดียวแล้ว อ่ะ โอเค จากมาทั้งหมดหกคันเด้อ เหลืออยู่คันเดียวแล้วพี่น้อง คันสุดท้ายแล้ว สวยๆงามๆเลย อ่ะ มาชมอีกหนึ่งคันครับ สวยๆ เช็คร้อยนะครับ บอดี้นะครับ บอดี้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเนาะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที รถปี หกสิบ นะครับ ชุดใบดันใหม่นะครับ ของเหลวใหม่ทั้งระบบครับ ตัวนี้ สาม แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เอาไป สามแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วนนะครับ ลดให้ ห้าพัน นะครับ ใครที่สนใจนะครับ รีบเลยนะครับฝากมาจองเด้อมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับสำหรับ สี่สิบ นะครับ เดี๋ยวถ้ามาหาหลังจากฝนตกแล้วหรือว่าหลังสงกรานต์ไปแล้วคนกลับบ้านมาสงกรานต์บอกเลยว่ารถ ออกเร็วมากๆนะครับ ช่วงนี้ใครมาก่อนรีบมาเลือกก่อนนะครับ หรือว่าสั่งจองไว้ก่อนก็ได้ ถ้าเงินยังไม่พอขันล่อลูกล่อโบนัสกลับมานะครับเฮาจองไว้ก่อนมาจำไว้หนึ่งหมื่นบาทก่อนก็ได้หรือมาจำไว้จักสองสามพันรอให้พี่น้องกลับมาก็จังมาเบิ่งก่อนก็ได้นะครับคันนี้สามแสนเจ็ดหมื่นบาทถ้วนอ่ะมา แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ ตัวนี้ สองพันเก้าร้อย ชั่วโมงนะครับ เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ รถปีหกสี่นะครับ เล่มทะเบียนนะครับ เอกสารชุดโอนครบพร้อมนะครับ รถเช็คสภาพพร้อมใช้งานนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจบจากคลิปนี้ก็จะเอาไปปรับสภาพนะครับ ใส่ท่อซิ่งเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ เอาไปที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับอ่ะมาดูกับเจ้าอิซากิครับ เป็นอิซากิ สี่สิบสอง แรงเทอร์โบนะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบ Direct นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ติดตั้งเทอร์โบมาพร้อมจากโรงงานทั้งสองคันนะ เป็นรถที่อิซากิเขาเช็คสภาพมาให้แล้วเรียบร้อย เราประมูลมาแล้วเราก็มาขายแบบนี้เลยนะครับ เอาราคาแบบที่ ไม่มีหางแล้วกันนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่มีหางนะ รถก็นะครับเลือกได้เลยทั้งสองคันนะครับ ใครที่สนใจนี่อิซากิขนาด สี่สิบสอง แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ขนาด สาม สูบเทอร์โบนะครับ สองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อ ราคาเดียวกันทั้งสองคันนะครับ ส่วนใครถ้าเอาหางด้วย หางใหม่จะอยู่ที่ราคา สามหมื่นห้าพัน นี่ มาก่อนได้เลือกก่อนนะครับ อิซากิมีสองคันนะครับ สี่สิบสอง แรงม้า ถัดมาครับ ตัวนี้เพิ่งลงจากเครื่องมาเลยนะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นี่ดูมีตัวกันตัวกันอะไรนะ เขาเรียกว่าตัวกันแต่งด้วยนะครับ ตัวกันกองโซล่าแต่งด้วย อ่า สี่เจ็ด เอส พี ครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบ สองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนหน้าที่เอิร์นพี่แบงค์นะ อ่า เป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบนะครับ สองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ อ่า คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน พอดีลูกค้าเข้า ลูกค้าเขาลูกค้าเขาอ่า นะครับ พอดีลูกค้าก็เข้ามาดูรถมาดูสินค้าเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เช็คร้อยนะครับ ปรับสภาพใหม่พร้อมใช้นะครับ สองพันสองร้อยสิบ ชั่วโมงการทำงานนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ เป็นรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ อ่ะ ถัดมานะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัวนี้จะเป็นตัว ดี ที นะครับ เป็นเสากลมนะครับ เป็นเสากลม เป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบนะครับ Direct Injection ครับ ก็ เมื่อกี้จะเป็นปี ห้าแปด อ่า เอส พี เป็นปี ห้าแปด ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นปี ห้าห้าห้าสี่ นะครับ ก็ตัวนี้จัดโปรไปที่ สามแสนหกหมื่น บาทถ้วนนะครับ สองชิ้นหน้าหลังนะครับ ตัวนี้ยางหน้าใหม่นะครับ อ่ะ มา สี่เจ็ด มีเยอะมากนะครับสำหรับคลิปนี้ใครหา สี่เจ็ด อันนี้เป็นสภาพเดิมๆ พอแล้วลูก อ่าเนี่ยสตาร์ทให้ฟังเสียงทุกคันเลยนะครับเป็นการอัปเดตคลิปให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันใครที่สนใจฟังเสียงแล้วนะครับชอบติดใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามมาได้เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับคันนี้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ตัวนี้จะเป็นตามสภาพรถเดิมสวยๆตัวนี้ห้าร้อยกว่าชั่วโมงนะครับมา สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที หนึ่งคันครับตัวนี้เสากลมครับ อ่า คันนี้ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ตัวนี้ก็เช็คร้อยนะครับของเหลวใหม่ทั้งระบบยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับคมใบมีดนะครับตัวนี้เช็คเปลี่ยนให้ใหม่นะครับน้ำมันเครื่องของเหลวเช็คแล้วเรียบร้อย สามแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับมาขยับมานะครับขึ้นมาเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้ตัว ดี ที นะครับอ่า รถจดทะเบียนปีหกสิบ อ่ารถจดทะเบียนปีหกสิบครับตัวนี้เดิมๆตามสภาพ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับถัดมานะครับมา สวยๆตัวนี้เช็คร้อยบิ้วร้อยปรับสภาพพร้อมใช้นะบิ้วร้อยปรับสภาพพร้อมใช้ด้านหน้าแล้วก็หาง อ่ะ คันนี้จัดไปที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทครับ สี่แสนสี่หมื่น บาทจากคันนี้นะลดลดมาเยอะนะลดลงมา หนึ่งหมื่นห้าพัน นะเหลือ สี่แสนสี่หมื่น บาทถ้วนนะครับเพราะว่าปกติคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับมา เอ็ม ห้าพัน ครับ เอ็ม ห้าพัน ห้าสิบแรงม้ามีทั้งหมดสองคันนะครับคันนี้เอาไปที่ สามแสนสี่หมื่น บาท สามแสนสี่หมื่น บาทครับคันนี้นะครับ เอ็ม ห้าพัน เช็คร้อยปรับสภาพพร้อมใช้นะครับเครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับมาก่อนมาเลือกก่อนครับมีสองคันส่วนคันนี้จะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น นะครับนี่ตัวนี้ก็ได้ยางหน้าใหม่ยางหลังก็จะเป็นยางแบบเดิมๆนะครับมาพร้อมกับตัวรถนะครับคันนี้ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงการทำงาน อ่า คนเร่งก็เร่งอย่างเดียวเลยคนคนคนถือถือกล้องก็แทบจะเอาหน้าไปไปจ่อกับกล้องแล้วนะครับ <laughs> ไม่แปลกใจทำไมถึงหน้าดำ <laughs> อันนี้สามแสนสามเด้อสามแสนสามหมื่นบาทนะครับ เอ็ม ห้าพัน นะครับมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง นะครับถัดมาจะเป็นตระกูลยันมาแล้วนะครับตัวนี้เป็นยันมาห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับ อี เอฟ อ่าไม่ใช่ อี เอฟ สิ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับตัวนี้รถปีหกสี่ สามพันแปดร้อย ชั่วโมงนะครับรถถือว่าสภาพใหม่มากๆใครเอาเดี๋ยวผมเก็บ เก็บรายละเอียดให้นะครับก็เช็คเก็บสีคันล่างนะครับตัวนี้ยางหน้าเปลี่ยนให้แล้วนะครับก็จะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเล่มชุดโอนครบนะครับตัวนี้รถปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะตัวนี้รถปีหกหนึ่งครับ Y อ่า อี เอฟ เจ็ดสองห้า ที นะครับ เบาะสปริงครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหญ่หน่อยถ้าเทียบเท่าก็กับค่ายสีส้มก็จะขนาดเจ็ดสิบแรงม้านะครับ อ่า นิ่มๆครับเครื่องเกียร์ดีนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โอ้ ราคาเท่ากับ ราคานะครับ เอฟ ซี เท่ากับ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เลยนะ ราคาเท่ากับ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เลยมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ เช็คสภาพเก็บงานแล้วเรียบร้อยนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ไว้ใช้งานในชุดคันกงคันเกียร์ชุดคอนโซลนะครับ เหลือเบาะครับ เหลือเบาะเบาะเอาไปหุ้มอยู่ คันนี้จะอยู่ที่ราคาคร่าวๆก็ นี่ นิ่มๆนิ่มๆอ่ะสตาร์ทเองเลย คันนี้เอาไปที่ราคา เดี๋ยวเปลี่ยนยางหน้าให้ด้วยนะครับหนึ่งคู่เอาไปที่ราคา ห้าแสน สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบ มาดูเครื่องอัดฟางครับ จัดโปรเลยแล้วกันสำหรับเครื่องอัดฟางวันนี้ เอาไปที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ จากปกติที่ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ขายตามสภาพนะครับ เป็น เอช บี หนึ่งสามศูนย์ พัทนะครับ มียอยพร้อมนะครับ ใครที่สนใจอยากได้เครื่องอัดฟางไว้ใช้งาน แต่เน้นย้ำเนาะ ขายตามสภาพนะครับ ใครรับสภาพได้ก็ลองมาดูนะครับ อ่า ผมได้ turn มานะครับ เข้าไป turn ศูนย์มานะครับ นี่ก็ถือว่าสวยอยู่ ชุดมัดก็โอเคอยู่นะ ถือว่าเลี่ยมสะอาดสะอ้านนะครับ ใครสนใจลองเข้ามาดูนะครับ มาชมรถตักนะครับ สำหรับใครที่หารถตักใครมีไร่มันเนาะ อ่า ใครมีไร่มัน หรือว่าทำสวนปาล์มนะครับ นี่อยากได้ ปากตักยกสูงๆตัวนี้นะครับ เป็นยันม่านะ ตัวนี้เป็น วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับ อ่า ได้ด้านหน้า ได้ชุดตัก แล้วก็จะได้ถังถ่วงด้านท้ายนะครับ จะได้ถังถ่วงด้านท้าย ราคาจะอยู่ที่ สี่แสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ส่วนตรงแถวนี้ก็จะเป็นรถที่เป็นรถที่ติดจองนะครับ ตัวนี้จะไปสปปลาว อ่า อยู่ตรงนี้จะไปสปปลาวสองคัน แล้วก็รถเกี่ยวตรงนู้น พี่อันซูมไปหน่อย พี่อันซูมไป รถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัท คันนั้นก็กำลังเช็คนะครับ พอดีเอามาล้างนะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ไป พี่หน้าที่สตาร์ท แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ วันนี้แบบ รถเยอะมากๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆที่ดูคลิปได้เข้ามาลองชมรถที่ร้านกันดูนะครับ รถมีหลายรุ่นหลายคัน เพราะช่วงนี้เฮียก็ไม่ค่อยได้อยู่ร้านนะครับ เดี๋ยวลงคลิปอัปเดตแล้วก็ ประมาณวันสองวันก็เดี๋ยวได้เดินทางอีกแล้วนะครับ น้ำมันจะหมด โอเค เอาหางลงลูก คันนี้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบ ไดเรกนะครับ สองเพลา โฟร์วิล ขับเคลื่อน สี่ ล้อ อ่ะ มานะครับ อิซากิครับ อิซากิ ตัวนี้ ห้าสิบสี่ แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบครับ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับ รถนี้เป็นรถที่เช็คมาจาก บริษัทใหญ่ บริษัทแม่ของอิซากิที่กรุงเทพเลย เขาเช็คมาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เอาไปที่ สามแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ได้ ราคานี้ได้หางใหม่ด้วยนะครับได้หางใหม่ด้วยนะครับให้หางใหม่ด้วยแล้วก็ตัวนี้ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง บี นะครับตัวรถพร้อมโครงกันปรามนะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปีสองพันห้าร้อย หกสิบสามเนาะ อ่าหก หกสิบสี่ หกสิบสี่เอาไปที่ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน พออ่ะสตาร์ทลูก นี่ โอเค สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับมา รถหลายแห้งมามามาแลนมาแลนมา มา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  คันนี้ แอล สามหกศูนย์แปด เอส ที ครับอ่าเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับตัวนี้เก้าร้อยสามสิบสองชั่วโมงนะครับ อ่า นี่ สวยๆเดิมๆตามสภาพ สอง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสีล้อนั่นนะครับพี่หน้าที่หาอยู่สามสิบสองเลยคันนี้เพิ่งเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับคูโบต้า ตัวนี้ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์พัทนั่นผู้ใดเปิดกุญแจไว้เนาะ อ่าเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ให้ดูนะครับตัวนี้จะมีเล่มนะตัวนี้หนึ่งแสน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท อืม อืม โอ้ อ่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทเด้อด้านหน้าพร้อมกับหางนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์พัทนะครับรถประมาณปีห้าสามนะครับอ่าใครที่หารถเล็กๆเพลาเดียวไว้ใช้งานนะครับไปดันไปไถนะครับอ่าเปลี่ยนจากไถนาเดินตามเป็นนั่งขับก็งบประหยัดก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับอ่ะถัดมา แอล สามสองหนึ่งแปด ดี ที นะครับตัวนี้ เช็คสภาพแล้วนะครับเช็คสภาพแล้วเหลือเปลี่ยนยางนะครับก็จะอยู่ที่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทไม่มีแบตแล้วลูกเดี๋ยวพอจับให้ มาปะอ้าว มาปะ อ่ะซัก ไม่มา โอเคสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันครับมา เอ็ม เจ็ดสิบ อีกหนึ่งคันครับ เอ็ม เจ็ดสิบ ที่ร้านมีสองคันนะครับก็คันนี้จะเป็นตัวตามสภาพตัวตึงที่ยังไม่ได้เก็บงานจะไม่มีหางเท่าไหร่นะ สี่สี่แสนเจ็ด อ่า สี่แสนเจ็ดหมื่นบาทถ้วนแล้วกันอ่าไม่ไม่มีหางเอาเป็นโปรไปสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทถ้วนนะครับมา สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ตัวนี้ก็เพิ่งปรับสภาพเก็บงานเข้ามาใหม่ๆอีกหนึ่งคันเนาะคันนี้ก็เอาไปที่ อ่า ใบดันพร้อมหาง สองพันเก้าสิบสอง ชั่วโมงนะครับนี่รถเลี่ยมๆเลยผู้ใดได้ไปแบบ โอ้งามแห้งพี่น้องนะครับตัวนี้ก็ เอาไป สามแสนเก้าหมื่น บาทถ้วนนะครับมา เอ็ม เก้าสิบห้า ติดไหมลูก เอ็ม เก้าสิบห้า อ่า เอ็ม เก้าสิบห้า เอ็ม เก้าสิบห้า ตัวนี้ขายตามสภาพเนาะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับตัวนี้ก็ มีฟิตเครื่องเนาะมีฟิตเครื่องเช็ค เก็บจุดรั่วซึมอะไรต่างๆแล้วแต่ว่าผมขายตามสภาพเพราะว่าเราไม่เก็บงานเพิ่มแล้วนะครับเนี่ยมันมีรั่วอยู่ซีลกระบอกตรงนี้ใครรับสภาพได้ก็มาเอาไปนะครับไม่มีหางนะห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับมาอีกหนึ่งขั้นนะครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับแปดสิบห้าแรงม้านะครับ ตัวนี้รถเดิมๆสภาพสวยๆนะครับสีสันเดิมๆเลยคันนี้เอาไปที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทไม่มีหางเหมือนกัน อ่ะโอเคไปไปดูด้านหลังพี่อันน้องนาทีเสร็จแล้วอ่ะมา ด้านหลังนะครับก็ยังเหลือรถอีกนะครับใครที่ มองหาโรตารี่นะครับอยากได้โรตารี่ไว้ใช้นะครับโรตารี่เราก็มี ผ่อนได้นะครับดาวได้นะครับอ่า เริ่มต้นก็อาจจะวางดาว หนึ่งพัน หรือว่าเครดิตดีก็ฟรีดาวได้นะครับอ่าสำหรับใครที่สนใจอยากผ่อนโรตารี่ก็จะเป็นเงื่อนไขผ่อนแบบเป็นรายเดือนนะครับแล้วก็ถ้าถ้าอยากผ่อนยาวๆถึงสี่ปีก็ผ่อนได้ครับมีเงินก็สามารถไปอัดได้นะครับดอกเบี้ยก็ลดต้นลดดอกนะครับมาดูด้านหลังครับมาดูด้านหลัง นี่ครับชุดใบดันของพวก สามสิบหก สามสิบเก้าตัวตัดหญ้ามีนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงเนี่ย ยกล่องกุดมันโรตารี่นะครับผานพวนนะครับสามารถผ่อนได้หมดเลยสำหรับอะไรที่เป็นมือหนึ่งเนาะอ่ะนี่นี่ไง ยันมาอีกคันนึงนี่กำลังเก็บงานอยู่จะปรับเซลล์แล้วนี่ เซลล์ตัว คันนี้ก็กำลังเก็บงานนะครับยันมาสามสิบเก้าแรงอีกหนึ่งคันตัวนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ นู่นสามสิบหก ตัวนี้ก็กำลังเก็บงานก็จะอยู่ที่สองแปดเก้านะครับแล้วก็คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ยันมาห้าสิบเอ็ดแรงม้า นี่วันนี้พาเพื่อนๆ เอฟ ซี เดินชมเลยหน้าร้านเรานะครับ ตัวนี้ สองพันเก้าสิบสอง ชั่วโมงการทำงานนะครับนี่ยางหน้า จัดให้ใหม่หนึ่งคู่นี้รถสีเดิมๆนะครับเอาไปที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอเอาราคานี้เนาะราคาเงียบๆแบบออกแบบขายง่ายๆอ่าขายง่ายๆพอ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทด้านหน้าพร้อมหางนะครับใครสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีร้านเรานะสำหรับรถแทรกเตอร์รถเกี่ยวนะครับเราขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้เดี๋ยวเพื่อนๆถามหาอีกตัวนี้รถเกี่ยวนะ ที ซี เจ็ดสิบ จี พัทที่จริงมีสองตัวไอตัวตู้แอร์ไปเก็บงานอยู่ไปไปแต่งซิ่งอยู่แต่ตัวนี้ก็ เท่าไหร่นะห้าสี่เก้านะครับห้าสี่เก้านะครับใครสนใจก็สามารถเดินทางมาดูรถเข้ามาทดสอบระบบนะครับก่อนสั่งจองได้หรือว่าใครไม่สะดวกก็สามารถขอไลน์ขอ ไอ ดี นะครับอ่าขอคลิปรีวิวเพิ่มเติมนะครับเพื่อโอนมัดจำสั่งจองออนไลน์กันได้นะครับรถทุกคันนะครับเราขายเป็นเงินสดและออกผ่านธกสส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงสามารถผ่อนสามารถดาวได้นะครับใครสนใจนะครับสามารถมาดูรถมาดูสินค้าได้นะครับร้านเรามีแค่สาขาเดียวเท่านั้นนะครับเห็นเป็นเพจอื่นอยู่ชัยภูมิบ้างบุรีรัมย์บ้างอันนั้นบอกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าเป็นเพจมิจฉาชีพนะครับเพราะว่าราคามันก็จะถูกกว่าท้องตลาดอยู่แล้วนะครับราคาผมจะ มาอัปเดตนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันอย่างนี้นะครับเกือบทุกๆอาทิตย์เลยนะครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามเป็นอย่างสูงนะครับใครสนใจอย่าลืมมาดูรถกันนะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามด้วยนะครับสงกรานต์ร้านเปิดตั้งแต่ช่วงสงกรานต์เนาะเป็นวันหยุดสงกรานต์ก็จะเปิดประมาณครึ่งวันเช้าแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่ยังอยากออกมาดูรถก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับประมาณนี้ครับ